สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาพบกับ รีโว่ ตู้ทึบครับ Z Edition คันนี้เครื่องยนต์ประมาณ
สองจุดสี่ครับพี่
สองจุดสี่ ใช่ไหมฮะ กี่เกียร์ หกเกียร์
หกเกียร์ครับ
โอ้โห สองจุดสี่ ครับ ตู้นี่ประมาณสองเมตรสิบได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม คันนี้รถที่เราออกมานี่ก็คือเราปรับแต่งมาจากศูนย์หรือว่าเราซื้อมาแล้วมาปรับแต่งเองครับ
ส่วนหนึ่งจากศูนย์ครับ
อ๋อ ส่วนหนึ่งก็มาจากศูนย์ส่วนไหนอ่ะก็คือ
ใช่ จะเป็นล้อล้อ
เป็นเป็นล้อนี่ศูนย์จัดมาให้
ใช่ล้อล้อเฉพาะล้ออย่างเดียวครับ
อืมอืมอืมล้อยางตรงนี้ใช่ไหมครับ
แค่ล้ออย่าง ใช่ครับ
อ๋อ ศูนย์จัดมาให้เนาะ ชุดช่วงล่างไหนดูนิดนึง
ช่วงล่างเดิม
ช่วงล่างเดิมเลยนะครับนะฮะ ไม่มีการเสริมแหนบนะครับ โช้คก็โช้คเดิม
สองตันห้าพี่
งานที่วิ่งปัจจุบันนี้ก็คือไม่หนัก
หนักครับ
หนัก
หนัก
สองตันห้าวิ่งได้
บางวิ่งได้ครับ
ชุดล่างเดิมๆนี่ก็คือวิ่งได้แค่เปลี่ยนล้ออย่างเดียวเนี่ยนะ
ก็ ก็ก็จะย่อเหลือสองนิ้วอะพี่สองนิ้วแหย่แทบไม่เข้าเลย
อ๋อ อ๋อ แต่ก็คือเขาจะย่อลงมาเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่เหลือสองสองนิ้วนี่แหย่ครับไม่เข้าเลยพี่
อืม อืมอืมแต่ก็วิ่งได้เนาะ
วิ่งได้ครับ
โอ้โห คันนี้ สองจุดสี่ เนาะ อือหือ Z Edition นะฮะ คันนี้ประมาณ สี่ เดือนแล้วเนาะ
สี่เดือนครับ
ใช่ไหมฮะ อือหือล้อหน้านี่เรามาซื้อเอง
ซื้อเองครับทำเองโหลดเอง
ชุดหน้านี่หมดไปประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อประมาณเจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน พร้อมยางเลยไหม
พร้อมยางครับเป็นล้อ
แม็กด้วย พร้อมยางด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห เจ็ดพัน เองคู่หน้า อันนี้เป็นมือหนึ่งหรือมือสองเอ่ย
เป็นมือสองครับ
มือสองใช่ไหมฮะ อ๋อ เราซื้อแบบว่าเป็นมือสองที่มีแม็กด้วย
ใช่
พร้อมยางด้วย เดี๋ยวนี้มันไม่แพงเนาะ
ใช่ครับ ไม่ไม่แพงถ้าถ้าเจอก็ต้องดูดีๆหน่อยครับอันตราย
อ๋อ อ๋อ คล้ายๆว่าถ้าซื้อมือสองก็ต้องตาถึงหน่อย
ใช่ต้องต้องตาดีหน่อยอะ
อ๋อ อันนี้เป็นสิบเจ็ดหรือสิบแปด
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดใช่ไหม ผมแลจะเล็กกว่าสิบแปดนิดนึง อ่าใช่ครับ หน้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วชุดหน้าเราโหลดมานี่
สองนิ้วครึ่งครับ
สองนิ้วครึ่ง เป็นโช้คโหลดเลยไหม หรือว่าใส่ตะกับโหลดเอา
เป็นตัดสปริงครับ
ตัดสปริงเอาเลยใช่ไหมฮะ
ตัดสปริง
อ๋อ ที่เราเลือกรีโวเพราะอะไรครับ ถามนิดนึง
จริงๆผมสนใจในเครื่องของโตโยต้าเพราะว่ามันค่อนข้างจะเร่งเร่งติดดี
อืมอืม อืม
นะฮะ
คือพูดง่ายๆว่าเครื่องยนต์เขาค่อนข้างที่จะปูดปาดดีในในความรู้สึกเรานะ
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เลยตัดสินใจซื้อโตต้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้งานตรงนี้นะครับนะ มีเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะฮะ เขาก็อยากรู้เหมือนกัน เอ๊ะ จุดเริ่มต้นของคนเรานะฮะ ทำไมถึงเรามาวิ่งงานเป็นงานตู้ทึบได้ล่ะครับ ก่อนหน้านี้ทำงานอะไร ขอถามนิดนึง
ก่อนหน้านี้เป็นทหารครับ
เป็นทหาร
ใช่
พอเราจบจากทหารปุ๊บ
ใช่แล้วก็
เราก็เลยเลือกมองหาอาชีพ
มองมองหาอาชีพที่
ว่าเราจะทำอะไรดี
ใช่
อืม
แล้วก็ได้เจอเจอเพื่อนในกลุ่มมั่ง
ครับ
เจอเขาโพสต์หางานก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆแชร์มามั่ง
อืม
ก็เลยลองเข้าไปคุยลองเข้ามาหาก็ได้มาทำงานที่ระยองเนี่ยฮะ
อืม
ใช่ครับ
ตอน ตอนนั้นพอเราไปเจองานเนี่ย เราออกรถเลยไหม หรือว่าเราออกรถมาก่อน
เอ่อตอนแรกผมวิ่งงานของบริษัทก่อนเราดูว่ารายได้เราพอได้
อ๋อ อืมอืม
ส่วนหนึ่งเรามีเงินเก็บมั่ง
อืมอืมอืม
แล้วก็เราลองแบบถ้าเราเอารถมาวิ่งวิ่งเองมันจะได้เยอะกว่าไหมกว่าทำบริษัทไหมเราจะคุ้มกว่าไหมมีของตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อืม อืมอืมอืมอ๋อ เราศึกษาดีแล้ว จนกระทั่งเราก็เลยตัดสินใจออกรถเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ทุกวันนี้วิ่งงานตรงนี้มากี่เดือนแล้วครับ
ถ้าเป็นรถตัวเองก็ สี่ เดือนครับถ้าแต่
อยู่ได้
แต่ถ้าอยู่ อยู่ตั้งแต่มาก็ สอง ปีครับ
อ๋อคือเราเคยอยู่ในสายงานนี้มาสองปีแล้วใช่ไหมครับแต่เพียงแต่ว่าเราเพิ่งมาซื้อรถเองมาวิ่งงานเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ ใช่
งานตรงที่เราวิ่งปัจจุบันใครแนะนำมาหรือว่ามีคนบอกมาหรือเราสมัครเองหรือยังไงครับ
สมัครเองเลยครับ มามาไม่รู้จักใครเลยใช่
ใช่ไหมฮะ เหรอ โอ้เป็นคนจังหวัดไหนเอ่ย
สระแก้วครับ
สระแก้วใช่ไหมฮะทุกวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดระยอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าเยี่ยมเลยนะเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อ ยี่สิบสี่ ครับ
ยี่สิบสี่โอ้โหอายุยังน้อยนะฮะมีรถหนึ่งคันแล้วชอบไหมกับอาชีพนี้ครับ
ชอบครับ ผมมองว่ามัน มัน มันอิสระนะ
อืมอืม
ไปไหนก็ได้ไป ไปเที่ยวก็ได้ไป เที่ยวด้วยทำงานด้วย
อืม
แต่บางทีเราเร่งกับงานมันก็อย่างว่าเนาะ
อืม
ก็ก็เหนื่อยมั่งอะไรมั่ง
ก็เหนื่อยบ้างอืมเคยมีความรู้สึกท้อไหมในชีวิตแบบว่าตอนขับรถอย่างเงี้ย
ท้อครับ เหนื่อย ท้อ
อืมอืม
ใช่ ช่วงนี้ยิ่งเศรษฐกิจ
อืม
ก็เลยต้อง ก็สู้ ๆ หน่อย เอาหน่อย
อืมอืมอืมมันก็มีบางช่วงที่มันดีบางช่วงที่ไม่ดีเราก็ต้องพยายามอดทนใช่ไหมฮะเพราะว่ารถเนี่ยเราออกมาแล้วเราก็ต้องผ่อนกันให้จบนะมันมันมันใช้มันมันจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนานพูดง่ายๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่พี่
ดังนั้นเราจะท้อไม่ได้พูดง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ต้องสู้แล้วก็อดทนอายุยังน้อยครับแค่ยี่สิบสี่เองมีรถคันหนึ่งได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ใช่ ครับ
โอ้โหอ่ะโอเคนะฮะขอบคุณมากๆเลยนี่นะครับนะฮะโตโยต้านะครับนะฮะบางคนก็ชอบอีซูซุบางคนก็ชอบโตโยต้านะครับคันนี้หกเกียร์เคยลองซัดหมดไหม
จมอยู่ที่
วิ่งประมาณเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ ครับ
ร้อยหกสิบใช่ไหมฮะ
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ ได้ครับ
เครื่องยนต์เรานี่ สองจุดสี่ นี่เราเคยลองไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นเขาไหมของเราประหยัดไหมเราคิดว่า
ถ้า ถ้าเหยียบก็ไม่ค่อยประหยัดเท่าไรครับ
อ๋อถ้าธรรมดาธรรมดาพอได้
แต่ แต่ถ้าไปเรื่อย ๆ แปดสิบเก้าสิบ นี่ก็ผมว่าประหยัดนะ
อ๋อถ้าเราเหยียบถูรูถูกังเพราะว่ามันก็กินทุกรุ่นเลยนะฮะ
<chuckles>
<laughs> เนาะ
ใช่ ๆ
อืมแต่ว่าเครื่องยนต์เท่าที่เราซื้อมาสี่เดือนกว่าแล้วมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ยังไม่มีครับไม่
อืม
ไม่มีนะรู้สึกไม่ดังไม่อะไร
อืม อืมปกติเลย
ก็ ก็ปกติอะพี่ แต่ว่าเวลาเราหนักมั่ง
อืม
เครื่องมันก็จะร้องมั่ง
อ๋อเหรอ
ใช่
อืมอ่ะเดี๋ยวผมขอถามอีกอย่างหนึ่งคือรถเนี่ยนะครับนะฮะเป็นรถใหม่นะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนนะที่เคยแชทมาถามผมนะครับผมก็อยากจะถามคนที่มีรถใหม่เหมือนกันว่ารถใหม่อย่างเงี้ยเราต้องเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องไหมหรือว่าเราเราถ่ายร้านข้างนอกได้ครับ
ก็เข้าศูนย์มั่งก็ดีครับ
อืมอืม
เข้าศูนย์ก็จะแพงนิดหนึ่ง แต่ว่าเขาเช็กหลายจุด แต่ถ้าเป็นอู่ที่เรามั่นใจอยู่ข้างนอกก็
อืม
ผมก็ ก็โอเคนะ
อืมอืม
ถ้าเรามั่นใจจริง ๆ อะ
อ๋อ
แต่บางอู่ก็อย่างว่าครับ
ถ้าถ้าถ้าเราไม่ไว้ใจจริงๆก็อย่าดีกว่าใช่ไหมฮะเข้าศูนย์ดีกว่าแพงแต่จบ
มัน ไม่ไว้ใจจริงๆ ก็อย่าดีกว่า เข้าศูนย์ดีกว่า แพงจบครับ
อืมโอเคนะฮะนี่แหละครับนะฮะหนุ่มน้อยขยันนะครับนะฮะอายุยี่สิบสี่ก็สามารถมีรถเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถวิ่งงานเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้สี่เดือนที่ผ่านมาอยู่ได้ใช่ไหมครับ
อยู่ได้ครับ
นี่นะฮะโอ้โหอยู่ได้นะครับแบบสบายๆโอเคขอบคุณมากๆเลยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเต๋าครับ
ชื่อเต๋าใช่ไหมฮะโอเคขอบคุณน้องเต๋าอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับนะฮะสายงานตู้ทึบครับสำหรับรีโวคันนี้ สองพันยี่สิบ นะครับเพิ่งออกมาได้แค่สี่เดือนเองและเจ้าของก็อายุยังน้อยด้วยนะครับนะฮะแล้วก็สามารถมีรถหนึ่งคันหาเงินได้ด้วยอาชีพคนขับรถนี่นะครับลองศึกษาดูนะนะให้เพื่อนๆลองศึกษาดูดีๆว่าเราพอมีทุนซื้อรถไหมเราพอมีความสามารถไหม แล้วก็เราสามารถที่จะอืมหางานวิ่งได้ไหมอันเนี้ยลองศึกษาให้เยอะๆนะครับนะอาชีพนี้ก็อย่างที่น้องเต๋าบอกว่ามันอิสระมันได้เที่ยวด้วยนะฮะได้เงินด้วยได้เที่ยวด้วยแล้วก็มีรถเป็นของตัวเองด้วยนะใครๆสนใจหลายๆคนเลยแต่ผมอยากให้หลายๆคนนะฮะลองศึกษาดูให้ดีๆนะครับไม่ใช่อยู่ๆว่าเห็นเขามีรถกันแล้วเขาทำได้เราจะทำได้เหมือนเขาไม่ใช่นะครับนะศึกษาให้ดีก่อนแล้วค่อยว่ากันนะฮะในวันข้างหน้าว่าถ้าท่านทำได้ท่านก็ลองมาศึกษาดูแล้วท่านอยากทำจริงๆท่านก็ลองออกรถมาทำนะครับงานหลักๆเลยในปัจจุบันนี้ก็คือส่วนมากมีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเพื่อนๆก็แนะนำกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแนะนำกันต่อมา
นะ อืมบางทีเราไปงานนี้เราวิ่งแล้วเราอยู่ไม่ได้เราอาจจะไปย้ายงาน
ใช่
เราก็ย้ายงานก็คือเปลี่ยนบริษัทวิ่งอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไปหาจากเพื่อนๆนะเนาะก็ต้องไปถามเพื่อนนะเฮ้ยเพื่อนๆเป็นไงบ้าง
ใช่ จริง จริง ๆ อาชีพนี้ผมมองว่า ถ้า ถ้ามีเพื่อนเยอะดีนะ
ครับ
ใช่ ถึงงานบริษัทเราจะ เอ่อ เราอยากได้เพิ่ม อย่างเงี้ย เราคือถามเพื่อน
อืมๆ
เฮ้ย มีตรงนี้วิ่งไหม มีตรงนี้วิ่งไหม เรายังไปต่อได้นะพี่
พูดง่ายๆว่าการเปลี่ยนงานใหม่เนี่ยต้องใช้เพื่อน
ต้อง
ต้องใช้เพื่อนให้
ส่วนหนึ่ง
ต้องใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์เลยแหละพูดง่ายๆเพราะเราต้องถามเพื่อนอยู่แล้วเนาะเพราะเราต้องหางานใหม่อ่ะเราก็ถามเพื่อนว่าเอ๊ะเพื่อนที่บริษัทมีเอ่อมีรถเอ่อมีคิวว่างไหมเขารับรถอีกไหมอะไรประมาณนี้นะฮะคือเพื่อนก็คือเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราเลย
ส่วนหลัก ๆเลยแหละ ใช่พี่ อา ใช่ ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ต้องหาเพื่อนให้ได้เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมโอเคขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะขอบคุณมากๆนะครับนี่แหละครับสายงาน
ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ใช่
รีโว่ครับ Z Edition นะครับ สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ ก็วิ่งหาเงินได้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ